ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับจะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 18-20 กรกฎาคมนี้ไว้ด้วย สำหรับผู้จะเดินทางไปเกาะไหหลำประเทศจีนเกาะฮ่องกงและประเทศเวียดนามตอนบนนะครับขอให้ตรวจสอบลักษณะอากาศก่อนออกเดินทางด้วยครับ ผู้นำรัสเซียแสดงความเสียใจต่อโศกนาฏกรรมเครื่องบินโดยสารมาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตกใกล้กับพื้นที่สู้รบระหว่างทหารยูเครนกับฝ่ายกบฏแบ่งแยกดินแดนนิยมรัสเซียครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวระหว่างการประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของเขานะครับโดยเรียกเหตุการณ์เครื่องบินโดยสารของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตกว่าเป็นโศกนาฏกรรมพร้อมกับแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตแม้ผู้นำรัสเซียไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ยิงเครื่องบินลำนี้แต่ก็ได้กล่าวย้ำว่าถ้ารัฐบาลยูเครนไม่ส่งกำลังทหารกลับเข้าไปในภูมิภาคดังกล่าวก็จะไม่เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ เครื่องบินโบอิ้ง777เที่ยวบินที่ MH17 ถูกยิงตกเมื่อวานนี้ขณะเดินทางจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์มุ่งสู่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะครับโดยจุดที่ตกอยู่ใกล้กับเมืองโดเนกซึ่งกบฏแบ่งแยกดินแดนนิยมรัสเซียยึดครองทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนใกล้พรมแดนรัสเซียทำให้ผู้ที่อยู่บนเครื่องทั้ง295คนเสียชีวิตทั้งหมดครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ